สวัสดีครับนานาสายตกครับวันนี้นานาหลายคนก็คอมเมนต์มานะครับหมึกที่เราตกมาเอาไปทำอะไรกันบ้างทำไมไม่ทำเมนูอะไรให้กินเลย เนี่ยเราไปลงเรือแสมสารมาวันก่อนแล้วผมก็น็อกน้ำแข็งแช่ฟรีซไปเลยนะครับ ตอนนี้เป็นหมึกหอมสดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาทำหมึกดองซีอิ๊วสไตล์เกาหลีแล้วกันทำแบบง่ายๆไปนะครับ เวลาเราได้มาผมก็จะแยกถุงนะครับแยกถุงแล้วแพ็คใส่ถุงเลย แยกเป็นตัวเป็นตัวเวลาเราจะออกมาทำซาซิมิเอยทำดองซีอิ๊วอะไรมันง่ายนะฮะจะได้ไม่ต้องแกะออกจาก อ่า ซองใหญ่ถุงใหญ่นะครับนี่ผมแยกมาหนึ่งตัวไซส์ประมาณประมาณสองขีดครึ่งสามขีดตัวนี้นะฮะไซส์กำลังดีเลย โอเคทำหมึกเรียบร้อยก็มาหั่นนะครับ หั่นตามความสวยงามตามความต้องการเลยนะครับแล้วก็ เราก็กะเอาว่าให้มันพอดีคำเลยแล้วกันนะครับ วันนี้เวลาอาจจะไม่ค่อยมีก็เลยทำใช้ซอสแบบที่เราซื้อสำเร็จมาเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เวลาดองก็ใช้เวลาประมาณแค่สามชั่วโมงดองในตู้เย็นนะครับเราหั่นเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เป็นตัวเป็นท่อนสวยๆเลย นะครับเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมีพริกกับกระเทียมแค่นั้นเพราะว่า น้ำซอสอ่ะมันทำสำเร็จมาแล้วนะครับน้ำซอสมันทำสำเร็จมาแล้วเราก็เพียงแค่หั่น พวกหมึกพวกอะไรให้เป็นชิ้นพอดีคำลงไป นะครับ ง่ายๆเลยเวลาแค่สามชั่วโมงทำกินกันก็ อร่อยครับเป็นกับแก้มเยี่ยมเลยนะครับเราไปซื้อเขาก็ราคาน่าจะพอสมควรอยู่ นะครับรู้สึกกุ้งตัวหนึ่งก็จะน่าจะสิบบาท ซอสซอสดองตัวนี้มันสามารถดองกุ้งดองหอยดองอะไรได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีวัตถุดิบอะไรแต่รอบนี้เราเลือกที่จะเป็นปลาหมึกก่อน นะครับปลาหมึกต้องเป็นหมึกสดนะครับซื้อตามตลาดที่แช่มาแล้วไม่เอานะครับ ต้องเป็นหมึกที่ตกได้ใหม่ๆหรือสดๆตายังเขียวๆอยู่นะครับ แล้วก็จะหั่นใส่กล่อง อาจจะไม่สวยงามนะครับเน้นรสชาตินะครับ ใส่กล่องเสร็จปุ๊บอ่ะโอเคน้ำซอส เป็นซอสยี่ห้อนี้เลยนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้เหมือนกันของเพียวฟู้ดหรือเปล่า นะครับใช้ยี่ห้อนี้ก่อนวันนี้นะครับ หาได้ยี่ห้อไหนใช้ยี่ห้อนั้นครับ หนึ่งซองน่าจะพอดีสำหรับหมึกประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับตัวสองขีดครึ่งโดยประมาณ เสร็จแล้วเกลี่ยสวยงามแล้วก็เทลงไปเลยนะครับ ซอสให้ท่วมหมึกนะครับอ่าประมาณนี้ใช้ได้ ใช้ได้เลยขนาดนี้นะครับ ทีนี้ทำไงให้สวยงามมีพริก พริกแดงจินดา หั่นซอยนะครับแล้วก็ กระเทียมอย่าลืมนะครับกระเทียมกับพริกนี่ขาดไม่ได้เลยถ้าขาดปุ๊บนี่ไม่สวยงาม อ่ะทีนี้เมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรนะครับโรยหน้าด้วย พริกแดงที่เราหั่นเมื่อกี้กับกระเทียม สวยงามนะครับเห็นไหมฮะ ไอ้เหี้ยเหมือนกับที่ขายเลยนะ รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับ ความอร่อยนี้ให้เกรดสิบเลย ให้คะแนนเต็มสิบนะครับ ต่อไปอีกหน่อยเราคงจะกลายเป็นรายการกับแก้มแล้วล่ะโดยด้วยงาขาวครับจะได้สวยงาม นะครับใส่งาขาว นี่นะ ขอละเดี๋ยวจะเยอะไปจะดูไม่สวยงามเห็นไหมครับประมาณนี้เลย เสร็จแล้ว นะครับ ปิดฝา แช่ไว้จับเวลาไว้สามชั่วโมงแล้วมาเจอกันรออีกสามชั่วโมงนะครับเข้าตู้เย็นไว้แต่ถ้าเมื่อครบสามชั่วโมงแล้วเราไม่อยากให้เค็มเกินทีเนี้ยถ้าจะเก็บต่อไปก็ต้องแช่ฟรีซ นะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกสามชั่วโมงนะครับ อ่ะแล้วก็ถึงเวลาสามชั่วโมงละจริงๆไม่ถึงหรอกประมาณสองชั่วโมงกว่ามาดูกันว่าหน้าตามจะเป็นยังไง ออกมาน่ากินไหมนะฮะ ผมยกให้ดู เข้าเนื้อเรียบร้อยแล้วหมึกเป็นสีเดียวกับซอสเลยนะครับทีนี้สำหรับคนที่แบบ อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อาจจะจริงๆอ่ะมันสามารถกินอย่างนี้ได้เลย นะครับไม่ต้องจิ้มอะไรก็ได้ นะฮะ แต่สำหรับคนที่ ไม่ถนัดนี่ เล่นกับซีฟู้ดเข้าไปบอกเลยว่าเข้ากันมาก ซีฟู้ดบ้านเรานะฮะเติมเข้าไปหน่อยนะฮะ โอ้โห อย่าลืมนะครับของอร่อยทำกันง่ายๆนะครับไม่ได้ยากนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ